สวัสดีครับ LINE Rangers ครับ Last Chance to Nab a Monster Hunter Ranger ครับ โอกาสสุดท้ายที่จะจับ Monster ตัวนี้ละ Silver Rathalos Brown มาอ่านอะไรดี Rathalos แล้วกัน โอเคครับ โอกาสสุดท้ายก็จัดซะหน่อยแล้วกัน น่าจะถึง4 ทุ่มวันนี้ครับ อีเวนต์อะไรเพิ่มอีก ก็มีอีเวนต์เพิ่ม ruby อะไรพวกนี้ด้วยนะ ซื้อ เพิ่มโอกาส3เท่าใช่ไหม ผมไม่น่าจะดูผิดโอเค3เท่า ซื้อ ruby ได้ ruby เพิ่มด้วย ก็มีแค่โอกาสเดียวครับ เปิดสักหน่อยทิ้งท้ายเดี๋ยว หลังจากวันนี้ก็คงจะได้ย้ายแล้วล่ะ แล้วก็ ติดต่อเรื่องตอนเน็ตอยู่ยังไม่ได้ที่ถูกใจเลย เดี๋ยวค่อยพูดแล้วกันครับ เอานี้เปิดก่อน อยากได้เพิ่มครับ อยากจะมี8ดาว master กับเขาบ้าง Legend GACHA ครับ Legend 5+1 แป๊บนึงจะส่งพลังไปกัน แม่เปิดตอนเพิ่งจะกินอิ่ม มันก็ไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่ ไปเลยดีกว่าครับ มา ให้หมุนให้เต็มที่ครับ จะได้กินเวลา ตัวแรกครับ โอ้โหโอ้โห ไปแล้วครับ ตัวแรกก็ประมาณนี้ตลอดแหละ กบแดง7ดาวมาอีกแล้วครับ ช่วงนี้ก็ได้บ่อยเหมือนกัน วาซาเล่ครับ แกะมาอีกตัวครับ ตัวสุดท้าย น่าผิดหวังมากๆครับ พูดตรงๆเลย7ดาวมาล่ะ โอเคครับ เปิดอีกหนึ่งอัน จบกันไปโอกาส3เท่า หมดตัวเลยทีนี้ กดไปเลยครับ แค่นี้แหละครับ จบ โอ้โห ไม่ให้เราแล้วเว้ย หมดรอบ ไปเช็คของครับ เช็คสินค้าสิ เรียงตามนี้เลยแล้วกัน ได้7ดาวเล็งใช่ปะ ได้แซลลี่ด้วย ก็ถือว่าได้เยอะใช่ไหม ได้ลิงได้แซลลี่แล้วได้กบ ก็อันนี้ก็น่าจะเอาขึ้น8ดาวได้ถ้าเราอยากจะรีวิว ประกบ7ดาวผมก็เยอะอยู่เหมือนกัน ช่วงนี้ก็เก็บไอ้ตัวพวกนี้ครับ เก็บเลเวลด้วย อะไรอีก มูลลี่ใกล้ครบแล้วอีก10ตัวครับ6ดาวอีก10ตัว เมื่อกี้เห็นได้มาอีกตัวหนึ่ง ก็ขาดอีก8ลิงครับโอ้โหแรกๆอยากได้ตอนนี้ล่ะ ตกรุ่น แล้วก็ได้กบนี่ครับกบมีอยู่เยอะช่วงนี้ก็ได้บ่อยเหมือนกัน ได้บ้างแหละก็ไม่ถึงทุกวัน10นี่ขนาดในนี้ขึ้นก็ได้แต่ก็ยังไม่ master อยู่ดีอ่ะ คือน่าจะหลุดมาสักตัวหนึ่งอ่ะ เซ็ง ผลไปก็เท่านั้นครับ มันไม่เปลี่ยนอยู่แล้ว level up ขาด6ดาวอีก8ตัวครับเก็บกันเพลิน โอเคครับเปิดจบตรงนี้นะที่เหลือก็จะเป็นช่วงบ่นละ ไหนๆก็ทำมาก็บ่นด้วยแล้วเลยแล้วกัน ก็ติดต่อเรื่องต่อเน็ตอะไรพวกนี้อยู่ครับ คือถ้าเอาแบบแค่สายโทรศัพท์บ้านก็ได้อยู่แต่ความเร็วมัน ช้าไงแล้วไม่เสถียรด้วยครับ ก็อยากเป็นสายก็เรียกว่าสายด็อกซิตอะไรพวกเนี้ย มันจะ work กว่า แต่ก็ราคาด้วยละมั้ง อันนี้เดี๋ยว อัดเลเวลแล้วขาย เชอรี่เรามี7ดาวหรือยังวะ เห็นเขาว่าดีหรือเปล่า เชอรี่น่า skill มันดีใช่ไหม ทีสแปด มีแกะอีกฝูงนึงนี่ นี่ไง ก็ตลกดีนะ คือเวลาจะติดเน็ตอะไรพวกเนี้ย เขาก็จะให้ขอที่อยู่ขอเบอร์ติดต่อกับ ทีแรกเราก็บอกที่อยู่ไปก่อน สอบถามไงว่า บ้าน หลังนี้ ประมาณเนี้ยหมู่บ้านเนี่ยถนนเนี่ย ซอยเนี่ยอยู่ในพื้นที่บริการหรือเปล่าเราก็บอกงั้นไปก่อน เขาบอกว่ายังไม่สะดวกติดต่อ ควรจะให้ข้อมูลเราเพิ่มเช่นเบอร์ติดต่อกับ หรือ อะไรนะ ชื่อเบอร์ติดต่อกลับประมาณเนี้ย แล้วเขาก็ติดต่อกลับมาหาเรา อัพตัวไหนดี อ่ะเซรีไปแล้วกันยังไม่เคยมีเลย ลิงก็ยังไม่มี เราให้ที่อยู่ไปกันไง แล้วก็ถามว่าขอเบอร์ติดต่อกลับนี่เราก็ให้ไป แล้วแม่งบ้าเหรอแม่ง มาขอ ที่อยู่อีกรอบ เฮ้ยเลื่อนข้อความไปข้างบนอีกนิดก็เจอที่อยู่กูแล้ว <laughs> เครื่องอ่ะเฮ้ยทำไมทำงานแบบ ดูโง่ๆไง เฮ้ยถ้าคุณแบบเลื่อนขึ้นไปอีกนิดอ่ะเอ้ยเรายังไม่รู้บ้านที่อยู่เลขที่บ้านแน่นอนไง แต่อยู่หมู่บ้านนี้แน่นอน คือถ้าในหมู่บ้านนั้นมีการเชื่อมอะไรมาก็น่าจะชัวร์แล้ว ว่าได้หรือไม่ได้เราอยากรู้แค่นั้นได้หรือไม่ได้ คือมันจะเอาข้อมูลอะไรไปเยอะแยะวะ เครื่องพูดเลยเครื่อง พอเราเห็นการแบบ ทำหน้าที่อย่างเงี้ยเราเลยเริ่มไม่มั่นใจแล้ว ว่าจะติดต่อกับคนพวกนี้ได้อีกเหรอ คนที่ดูท่าทางจะคุยไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะ โอ้โหตายเลยเต็ม ก็ยังไม่ขยายเหมือนเดิมนะ น่าเบื่อจัง เราจะเล่นยังไงวะเนี่ย ขายมังกรไปหนึ่งตัว เชเลน่าขายไปเลยก็ได้ เก็บเลเวลลิง ไม่พออีก โอ้ยเหงื่อออก มาสั้นๆนะครับเดี๋ยวก็ไปแล้วเล่นสักตา ยังไงก็ต้องจัดอยู่ดีไง ย้อนไม่บ่นต่อ คือเราก็เลยไม่แน่ใจว่า จะคุยกับคนที่แบบประเภทนี้ไหวเหรอ แล้ว นี่ขนาดจะเพิ่งจะเจอกันหน้ากันครั้งแรกอะ คืออย่างแรกมันต้องทำตัวให้น่าประทับใจก่อนไง นี่เจอหน้ากันครั้งแรกก็แสดงความ บื้อออกมาแล้ว <laughs> แล้วหลังจากนี้ล่ะ เราจะไม่ คุยไม่รู้เรื่องหนักกว่านี้อีกเหรอ ใช่ไหม คือมันแบบ ก็เป็นอะไรที่พื้นฐานไง แต่แบบเราเป็นปัญหาก็อาจจะ บอกว่าเอ๊ะ อะไรอ่ะอ๋อตัวนี้ล็อก ตัวหนึ่งล็อกสองตัวเลย เอาออกเลย เขาก็เปลี่ยนอาจจะเปลี่ยนเป็นบอกว่าที่เราต้องการข้อมูลคุณเพราะเราต้องการจะอย่างนี้อย่างนี้นะ อันนี้เราก็โอเคเราจะได้บอกให้ครบ แต่นี่คุณก็บอกมาว่าบอกครบแล้วไงไอ้ที่มันอยากได้อะ แล้วเธอ จะถามซ้ำอีกทำไมวะ คือจะเอาเป๊ะๆทุกอย่างเลยอะ ก็กูไม่รู้กูรู้เท่าบอกเท่าที่รู้ไปแล้ว เฮ้ยมันจะไม่ได้เลยเหรอกูว่าจะ สืบผิดตัวแล้วไง เบอร์โทรก็ให้ชื่อก็ให้ หมู่บ้านใกล้เคียงก็ให้ หมู่บ้านมันก็ชัดๆอยู่อะเอ้ย ผลไม่เข้าเรื่องนะ แต่ก็งงกับ คนพวกนี้ไงว่าเอ้ยเขาอะไรอะ จะทำงานจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย พี่ถึงแนะนำให้น้องไปแบบความพยายามไง ทุ่มเทอะไรพวกเนี้ยจะใช้คำว่าซีเรียสก็ได้ ซีเรียสที่แปลว่าจริงจังนะไม่ใช่แปลว่าเครียด เพราะถ้าแบบ เป็นคนที่ไม่ค่อย จริงจังอ่ะก็จะเป็นอย่างที่เห็นนี่แหละ คือทำอะไรก็ ไม่รู้เรื่องอ่ะ เวลาน้องไปทำงานอ่ะ เขาก็ต้องการผลงานจากน้องนะ เหมือนเป็นน้องไปเรียนอ่ะ ผู้ปกครองเขาก็อยากได้เกรดดีๆจากน้อง เขาสนแค่ตรงนั้นแหละ แบบพื้นๆนะ แบบดีๆก็คงมีแหละ แต่นี้ก็เห็นอยู่เฮ้ยอะไรวะ เพิ่งจะพูดไปอะข้อความก็อยู่ข้างบน มาถามซ้ำอีก เซ็ง หลายรอบแล้วไงเหมือนแผ่นเสียงตกล่องอ่ะเขาเรียกอย่างนั้นอ่ะ ถามรอบที่แล้วก็ ฟอร์มเดียวกันเนี่ย ถาม พอตอบไปถามอีกขอละเอียดเพิ่ม ประมาณว่า เดี๋ยวกูลากสายให้เลยไหม <laughs> แม่ง บางทีเราอาจจะผิดเองก็ได้เรายังรู้ข้อมูลไม่ครบไง หรือว่าเรา รู้เยอะกว่าเขาหรือเปล่า คือพวกบริษัทติดเน็ตเนี่ยเขาก็อาจจะมีแบบ แผงข้อมูลโบราณโบราณของเขาไง เข้าใจปะโบราณโบราณน่ะ ก็คือไม่ได้อัปเดตอะไรเลย ไม่ได้เชื่อมต่อออนไลน์กับใคร เป็นข้อมูลอยู่วงใน ร่างในกระดาษ A4 หลายๆแผ่นมาปะกัน เป็นแผนที่ประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ซึ่ง แต่ละวันแต่ละเดือน แต่ละสัปดาห์แต่ละเดือน มันก็อาจจะมีหมู่บ้านใหม่ๆ มีบ้านเลขที่ใหม่ๆมาเกิดขึ้น แต่เขาก็ยังใช้ฐานข้อมูลเมื่อ 10 ปีที่แล้วเหมือนเดิม อะไรประมาณนี้ครับ ก็เลย นี่ พูดในมุมที่เราฉลาดกว่าเขานะ เราคิดว่าเราฉลาดกว่าเขา เราเปิดใน Google ไง เนี่ยหมู่บ้านเราอยู่ตรงนี้นะ โอเค ติดได้ไหม แต่พอเขาไปเปิดเขาก็ไปเปิดในเวอร์ชั่น 10 ปีที่แล้ว ซึ่ง รายชื่อหมู่บ้านยังไม่มี <laughs> ตรงนั้นยังคงยังเป็นป่ารกชัฏอะไรพวกเนี้ย <laughs> เหนื่อยเหมือนกันนะ ถ้าเจอแบบคนประเภทนี้เยอะๆเนี่ย ฉะนั้นก็เลยต้อง แนะนำหน่อยว่าน้องขยันน้องเอ้ย จะโตมาเป็นผู้ใหญ่แบบนั้น คือผู้ใหญ่แบบนั้นมันมีเยอะแล้ว ไม่ต้องไปเป็นเพิ่ม <laughs> กลัวจริงๆอ่ะ คือแบบแค่ตอนเนี้ยก็น่าจะเข้าใจคำว่ามนุษย์ลุงมนุษย์ป้าอะไรพวกนี้ใช่ไหม คือพวกนั้นแก่อายุเยอะ เราพอเข้าใจ แต่ไอ้วัยทำงานนี่ดิมันยังไม่แก่ แต่ นิสัยออกแล้วอะ นิสัยมักง่ายมันออกมาแล้วอะก็ อะไรวะ แล้วอย่าไปเป็นเพิ่มแล้วกันเนาะ แบบฉลาดกว่าคนรุ่นก่อนให้ได้อะ แนะนำแค่นี้แหละ ไปเล่นกันสัก20 นาทีนะครับ ว่างๆก็เหงาๆนี่แหละ คลิกคลิก ไม่ได้ก็แมวแล้วนะเฉยๆละ ช่วงนี้ก็เบื่อๆด้วย เติมฉลองเอาไว้ก่อนเลยนะครับ โอ้โห รายจ่ายขึ้นเพิ่มเพียบเลย ต้องเผื่อเงินไว้นู่นไว้นี่อีกเยอะเลย อยากจะเปิดให้แบบจบๆไปเหมือนกันนะ คือแบบสัญญาไว้แล้วไงเนี่ย สัญญาไว้แล้วทำไม่ได้ก็รู้สึกไม่ค่อยดีเหมือนกัน น่าจะหมดเรื่องคุยแล้วล่ะครับ อยากมาบ่นเรื่องต่อเน็ตนั่นแหละ โอ้ เห็นโปรดีๆไงแต่เราเห็น การให้การบริการพื้นฐานออกมาแล้ว เราคิดในใจของเรานะ เขาอาจจะไม่เป็นอย่างที่พี่คิดก็ได้นะ พี่คิดว่าเขาโง่ <laughs> ไม่ใช้คำว่าโง่ก็ได้ เขาไม่เชี่ยวชาญในงานที่เขาทำ คือเขามีรูปแบบที่โบราณเกินไป เลยไม่สามารถสื่อสารกับคนอื่นได้ ไม่พัฒนาการสื่อสารเนี่ย ยังไงดีนะพัฒนาการสื่อสาร เหมือนแบบ บริษัทเนี่ย เวลาจะอะไรมี ติดต่อกับลูกค้าลูกค้ามีปัญหาเกมนี้ก็ได้ เกิด ID หายเนี่ยเขาก็จะมีแบบฟอร์มมาให้กรอกใช่ป่ะ และบางข้อมูลก็ไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้ หรือข้อมูลบางอย่างจำเป็นต้องรู้เพิ่มก็ คือถ้าเราเชื่อมต่อระหว่างสองฝ่าย ระหว่างผู้แจ้งกับผู้รับแจ้ง เราก็อาจจะได้แบบข้อมูลที่ครอบคลุมมากขึ้นเราแก้ปัญหาได้รวดเร็ว แต่ที่พี่ติดต่อไปเนี่ยประมาณว่า แพทเทิร์นเดิมอะไม่พัฒนา คือการถามแบบนี้ พี่ไปถามกับอีก บริษัทหนึ่ง ก็จบไปนะทีเดียว ถามทีเดียวที่อยู่ก็ทีเดียว คือแค่ใกล้เคียงก็ได้ไงไม่ต้องแบบไปนี่จะเอาบ้านเลขที่ชัดๆมันจะบ้า แค่ถามว่าติดได้หรือไม่ได้ ต้องไปสำรวจกันขนาดนั้นเลยเหรอ คือแบบไม่มีข้อมูลในเอกสารเลยหรือไงว่า โครงข่ายของคุณอยู่ตรงไหนตรงไหน <laughs> ขึ้น ไม่พัฒนาไงก็ช่วยไม่ได้ นี่เหมือนกันพยายามอยากได้ข้อมูลเราไงอยากรู้บ้านเราอยู่ไหนอยู่ไหน แต่ให้เรากรอกไว้ก่อนนะ ไว้เราว่าเขาพัฒนาเสร็จเมื่อไหร่อาจจะขยาย กูจะติด สัปดาห์นี้แล้ว อีกกี่ชาติกว่าคุณจะขยายมาถึงวะ <laughs> ฉะนั้นอย่าหวังเลยฝันไปเถอะไม่ให้หรอก แม่ง หงุดหงิดครับ นี่ไงมันแบบอะไรที่ควบคุมไม่ได้พี่ก็ไม่ค่อยรู้สึกดีเท่าไหร่ ก็เตือนนะอย่าเป็นคนอย่างนั้นนะ คือ อย่างน้อยตอนนี้ทำอะไรอาชีพคุณอะไรนักเรียนก็ เรียนให้เต็มที่ เป็นนักศึกษาก็ศึกษาให้เต็มที่อยากรู้อะไรศึกษาให้หมด แนะนำได้ประมาณนี้ นักเรียน เรียนรู้แล้วก็เรียนแบบครับ ก็ก๊อปปี้เขาอะ ไม่ได้ก๊อปปี้ในงานนะก๊อปปี้นิสัยดีๆขึ้นมา <sighs> ฮ่าเหนื่อย แล้วก็ พยายามพัฒนาตัวเอง คือถ้าน้องพัฒนาตัวเองนะ มันจะถึงช่วงหนึ่งอะที่น้องจะรู้ว่า จะอะไรอะ level up อะ skill ใหม่ๆขึ้นมา ต้องลองพยายามไปก่อนนะ เดี๋ยวมันจะมาเองน้อง แต่ถ้าน้องยังเรื่อยๆเช้าชามเย็นชามสบายๆไม่สนใจอะไร น้องก็จะไม่มีวันได้ skill นั้นครับ โหตัวเดียวฆ่ามันไม่ลงว่ะ เออ ดื้อจังไว้พวกนี้ ไอ้นี่ดื้อครับไอ้นี่ดื้อ อ่ะอยากพี่ได้ความพยายามจากไหน น่าจะเริ่มจากเกมนี่แหละ เนี่ยเกมสมัยก่อนมันก็ ไม่บริการเราดีขนาดนี้นะ มันอะไรซื้อแค่ทีเดียวใช่ไหม แล้วก็เล่นจนจบไปเลย รอให้เก็บเลเวลเป็นกี่สิบชั่วโมงก็ไม่รู้ สุดท้ายก็ปิดเซิร์ฟนี่ คือแต่พี่เล่นแล้วพี่ ต้องเป็นตัว top อะเข้าใจปะ คือถ้าเป็นแบบ ตัวเลเวลต่ำๆตัวอ่อนๆตัวไม่รู้อะไรสักอย่างเนี่ย ไม่เล่นนะ คือในนั้นถ้าเป็นเกมที่ไม่สนใจจะเป็นอย่างนั้น แต่ถ้าเป็นเกมที่สนใจนี่คือเชี่ยวอะ คือมั่นใจเอ๊ะจำได้ป่ะมันจะมีพวกทำบทสรุปเกมอะไรพวกเนี้ย พวกทำเกมรายสัปดาห์อะไรพวกเนี้ย คือมั่นใจว่ารู้เยอะกว่าไอ้พวกนั้น <laughs> จับโกหกได้เลยว่าเฮ้ย นายแม่งมั่วว่ะนาย เราไปทดลองมากกว่านาย เป็น10รอบ เออ นายก็ถูกเหมือนกัน แต่10รอบอะ มันได้แค่รอบเดียวนะ เป็นอย่างนายที่นายพูดได้แค่ครั้งเดียวนะ แต่อีก9ครั้งมันเป็นอย่างอื่นเว้ย คือประมาณนั้นน่ะ ก็เข้าใจนะ ก็เหมือนกันแหละ ก็เขาอาจจะไม่เชี่ยวชาญในเกมนั้น หรือเขาเป็นพวก เล่นหลายเกม เขาก็ไม่มีทางเชี่ยวชาญทุกเกมหรอกครับ เนี่ยอย่างเนี้ยเราเล่นเกมนี้กันเนี่ย เราก็จะรู้รายละเอียดของแทบทุกอย่างเลยใช่ไหมในเกมเนี่ย แล้วเรามาเล่นด้วยกันเนี่ย อะไรที่พี่รู้พี่ก็จะบอก อะไรที่น้องรู้น้องก็มาบอกพี่ เนี่ยเดี๋ยวได้แลกเปลี่ยนข้อมูลกัน เราก็จะรู้เยอะในเกมมากขึ้น แต่อย่างบริษัทที่ทำบทสรุปเกมอะไรเงี้ย เขาอาจจะไม่ได้แลกเปลี่ยนกับใครเลยครับ ก็คือ อยู่แต่ในบริษัทตัวเองอะ ในบริษัทเล่นกันอยู่2คน3คนก็แลกเปลี่ยนกันอยู่แค่นั้นอะ แต่เรา เล่นกันเป็นร้อยเป็นพันคนเป็นหมื่น มันได้ความรู้เยอะกว่าแน่นอนครับ นี่แหละประมาณเนี้ยการแลกเปลี่ยนแหละ ข้อมูลระหว่างกัน เฮ้ยเหนื่อย และวนไปถึงบริษัททำเน็ตพวกนั้นน่ะ ก็คงชัดเจนนะครับว่าไม่เคยแลกเปลี่ยนอะไรกับใคร พี่ว่าพี่คุยไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วนะ เจอคนพวกนี้เปิดใจแล้วนะ ทำไมเขาถามอยู่แต่ประโยคเดิมวะ เลยคิดในใจถ้าบอกเขาครบแล้วเขาจะถามอะไรอีกวะ น้ำหนักส่วนสูงเหรอ คือมันแบบมันจะถามอย่างเดียวเลยไงมันไม่ไปค้นอะไรเพิ่มเติมอะไรเงี้ย คือแบบ กูต้องถามให้ครบก่อนกูถึงจะไปทำอย่างอื่นได้ มึงไม่ให้คำตอบกูมาให้ครบกูจะไม่ทำเลย จะไม่ไปขั้นตอนต่อไปเด็ดขาด ตายเลยกู กลับมามีสตันแล้วนะครับ แก้อะไรนี่ เขาเรียกอะไรสัตว์สี่ทิศ ไปดูเอาแล้วกันนะหาหนังสือพวกนี้อ่าน ไอ้พวกที่แบบฟอร์มต้องไปอ่ะเขาเรียกพวกหมีชอบจำศีลไง มีระเบียบแบบแผน ก็ไม่ผิดนะก็ทำได้แต่ ไม่อยากคบกับพวกนั้นไง ช่างมันนะจบแล้วยาวแล้ว หลังจากนี้ก็ไม่รู้อีกกี่วันอีกกี่เดือนจะอีกกี่ปีจะเจอกันนะ ไม่ถึงเดือนหรอกมั้ง ก็ดูแลสุขภาพแล้วกันครับ เหนื่อย เดี๋ยวก็ต้องไปสู้รบตบมืออีกรอบ ต้องเปิดใจให้กว้างมากๆเลยนะเจอกับคนพวกนี้ วันนี้ก็สวัสดีครับ